มาดูแผนเทรด EKH ครับ ดูภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมของ EKH เนี่ยลงมาปรับฐานลึกเลย หลุดแนวรับสำคัญมาด้วยนะครับ EKH เคยจาก 5 บาทขึ้นไป 8 บาท 35 ลงมาปรับฐานครับ 3 บาท 8 ตังค์ โหดจริงๆนะครับ แต่ก็เป็นข้อดีของเรา ดูก่อนหุ้นจะขึ้นจะลงใช้เส้นเทรนประกอบครับ <coughs> ดูว่าเขาเนี่ยขึ้นมาหรือยังนะครับ ตัดสินใจไปดู Time Frame Day ครับ จัดทรงเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เขาเริ่มเบรกตั้งแต่ช่วง 4 บาทกับ 4 บาท 50 แล้ว เบรกมานิดหน่อย ไม่ได้ขึ้นทะลุอะไรไปสูงครับ แล้วพอเบรกเส้นเทรนกับเส้นกดได้ปุ๊บ ก็ขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีม่วง 200 วันครับ จึงกลับเป็นขาขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ เราก็เริ่มมาอ่านแนวรับแนวต้าน แนวต้านในกรอบเขาอยู่ 5.75 ครับ แนวรับอยู่ 4.92 แนวรับลึกหน่อยก็จะเป็น 4.52 ครับ ตอนนี้ EKH กลับเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดผ่าน 5.75 ได้เนี่ย โอกาสที่จะขึ้นไป 6.55 ครับ แนวต้านที่2เนาะ แนวต้านที่2นะครับ และ 7.10 ครับ ทำไมเราถึงสนใจตัวนี้ครับ มันเป็นหุ้นที่งบดีครับ แล้วก็กลุ่มที่เขาทำโรงพยาบาลเนี้ย ก็คือคุณหมอเท่านั้นเลยนะครับ ที่เขามาร่วมลงทุนกัน เขาทั้งมีวิชาความรู้ในด้านวิชางานของเขานะครับ และความบริหารงานที่ดี คือทำยังไงให้มันบริหารรอดอะครับนะครับ บริหารรอดนะครับ คือมันก็ดูจากงบโตของเขาแหละครับ เนาะไม่มีขาดทุนหนี้สินไม่ท่วมอะไรประมาณนี้ครับ เราจึงสนใจ EKH ครับ EKH ก็จะประมาณนี้ครับ อยากให้ถือลงทุนกันยาวๆครับ จบแผน EKH ครับ